มีความยิ้มหวานยิ้มสวย ยิ้มแบบมีเรสนัย ยิ้มว่า <laughs> นะคะยิ้มแบบ ยิ้มสวยยิ้มหวานนะแม่ย่าของเรา นะคะ แม่ย่าวันนี้ใส่ชุดแดงนะ นะคะ แม่ย่าใส่ชุดแดงยิ้มหวานยิ้มสวยยิ้มแบบ ยิ้มมุมปากด้านซ้ายนะคะมีความแบบปากกระจับเล็กน้อยนะคะ ยิ้มแบบมีเรสนัยยิ้มแบบ นะคะ ยิ้มแบบ3ตัวแตกแน่นอนนะคะยิ้มสวยนะทาปากแดงผสมชุดแดงนะคะทุกคนลุ้นดูก่อนนะคะเลขธูปนะว่าจะได้เป็นเลขอะไรนะคะ มีความยิ้มสวยยิ้มหวานนะ ท่าลำสวยงามมากนะคะ มืออ่อนช้อยมีความสวยมีความยิ้มสวยยิ้มหวาน นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวช่วยกันดูนะ เดี๋ยวช่วยกันดูก่อนนะคะว่าเลขธูปจะได้เป็นเลขอะไรนะคะ เอาเลขธูปไปลุ้นกันเนาะ เอาเลขธูปไปลุ้นกันนะคะทุกคนค่ะ นี้เลย อ่ะ วันนี้ใครอยากได้เลขล็อกสั่งล็อกลาวพัฒนาบ้างพิมพ์มาเลยค่ะ เพราะว่าเลขล็อกเนี้ยคือส่งตรงมาจาก ประเทศลาวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไปก่อนนะ อุ้ยสวยงามมากเลยเลขธูป นะคะ นี่ทุกคนเดี๋ยวดูก่อนตัวที่3เป็นเลขอะไรเอ่ย360นะอุ้ยทุกคนเลขสวยจังเลยอะนะคะทุกคนพิมพ์คำว่า ใครอยากได้สั่งล็อกไหมฮะเพราะว่า อาจารย์ไอติมก็คือมีโอกาสได้พูดคุยกับ พี่น้องที่อยู่ประเทศลาวเขาส่งเลขตัวล็อกมาให้นะคะตัวเลขล็อกมาให้ขอบใจพี่น้องลาวเด้อขอบใจพี่น้องลาวที่ส่งเลขฮูปมาให้เนาะส่งเลขฮูปมาให้เป็นเลขฮูปบ่เป็นเลขล็อกเนาะเลขล็อกรัฐบาลลาวเนาะมื้อนี้เนาะเลขลาว เนาะ พี่น้อง อ่ะพิมพ์คำว่าขอรวยก่อน <laughs> ขอบใจเด้อขอบน้ำใจพี่น้องลาวเนาะสั่งเลขส่งเลขล็อกส่งเลขวงในมาให้เนาะ ส่งเลขวงในมาให้ ขอบใจหลายๆ มื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เลขเข้าเดี๋ยวโอนตังไปให้ซื้อเบียร์เนาะเบียร์ลาวเนาะ กินเบียร์ลาวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปเจอกันเนาะประเทศลาวเนาะพี่น้อง นะคะ ขอบใจพี่น้องฟังลาวเนาะที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะส่งเลขล็อกลาวมาให้เนาะใครอยากได้เลขล็อกลาวบ้างทุกคนค่ะ ฝากคลิกลิงก์ด้านล่างก่อน วันนี้บ้านนี้เปิดบิลแรก เปิดบิลวันแรก ซื้อวันแรกครบ200ลดไม่ใช่ลดหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงอ่านสคริปต์ก่อนเนาะอาจารย์ไอติมขออ่านสคริปต์สปอนเซอร์หลักแป๊บนึงนะคะ ใครที่เพิ่มเพื่อนไปแล้วนะคะ แล้วบอกว่ามาจากอาจารย์ไอติมนะคะให้พิมพ์คำว่ามาจากอาจารย์ไอติมคลิกเข้าไปบอกเขาแล้วบอกว่ามาจากอาจารย์ไอติมนะคะ เลขธูปได้360นะจ๊ะเลขธูปนะ มาเบิ่งเลขล็อกเลขวงในเนาะ เลขวงในนะ มาแน่นะอันนี้ออกเลขธูปกันเลยนะ เลขวงในเลขสั่งล็อกเลขที่เราเรียกว่าเป็นเลขนำโชควันนี้นะทุกคนค่ะ เตรียมแคปหน้าจอกันดีๆ วันนี้เขาบอกแล้วว่าฟัน9จะให้แค่3คู่เท่านั้น ถ้าเลขล็อกไม่มาจะล็อกห้องตัวเองไว้ไม่ออกจากห้อง1อาทิตย์ อาจารย์ไอติมพูดภาษาลาวออกสำเนียงทางหลวงพระบางเลยโอ้ยขอบใจ <laughs> ขอบใจหลวงพระบางเนาะ อาจารย์พูดเหมือนคนจังหวัดเลยเลยใช่ค่ะอยู่ใกล้ๆเลย <laughs> เว้าเลยไทยเลยเนาะไทยเลย มักกินขนมเส้นเนาะมักกินข้าวปุ้นขนมเส้น น้ำยาปลาน้ำยากะทิ เนาะ ตำดองแดงเคยกินบ่ เคยกินตำดองแดงบ่ ตำดองแดงไทยเลยนะ เคยกินบ่ <laughs> มีคนเคยกินบ่ตำดองแดงไทยเลยนะเคยมาเที่ยวบ่ไทยเลยนะงานที่ตาโค่นนะเคยมาเที่ยวบ่ เคยมาเที่ยวกันบ่ ไทยเลยนะ อ่ะทุกคนแคปหน้าจอนะ อันนี้เป็นเลขล็อกนะจ๊ะ ต้องด้านซ้ายค่ะด้านซ้าย เป็นคนด้านซ้ายเป็นคนเลยเนาะเป็นคนเลยเป็นคนภูเรือเป็นคนด้านซ้ายเนาะ เคยเนาะเคยกินตำดองแดงเนาะ เคยค่ะ อยู่จังหวัดเลยค่ะ วันนี้จะไม่มีเบิ้ลเพราะเบิ้ลมันออกไปแล้วสำหรับงวดที่ผ่านมาทุกคนค่ะนะคะขออนุญาตกลับมาพูดเป็นภาษาที่ภาษาบ้านเกิดเมืองนอนของอาจารย์ไอติมนะ พูดไทยนะคะเพราะไปอยู่ กรุงเทพเป็นจำนวนมากนะ <laughs> ไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากขออนุญาตพูดภาษากลางนะคะเพราะว่าไปอยู่กรุงเทพมาเป็นจำนวนมากนะคะจะพูดเลยพูดเราจะไม่ค่อยได้แล้ว หลังๆเนาะนะคะเพราะไปอยู่กรุงเทพมาเป็นจำนวนมากเนาะ โอเคนี่เลยนะคะฟัน9นะคะรูด9 91 94 95 หนึ่งคู่ในสามคู่นี้ยังไงมาแน่นอน ไปอยู่กรุงเทพมาเป็นจำนวนมาก จะพูดลาวจะพูดอะไรมันไม่ได้แล้วนะคะ ก็พูดภาษากลางพูดภาษากรุงเทพนั่นแหละจ้า นะ 91 94 95นะทุกคนนะคะฟัน9นะสลับเลขล็อกนะฮะ เลขล็อกเลขวงในนะคะ ถ้าจะซื้อเลขนะถูกเลขถูกอะไรก็ถูกเลขถูกลาวก็ คิดพ้ออาจารย์ไอติมด้วยเนาะ คิดพ้อกันด้วยนะคะคิดพ้อกันด้วยเนาะ โอนเงินค่าข้าวค่าอะไรมาให้ด้วยเนาะคิดพ้อกันหน่อย นะคะ เราก็ ให้เลขกันไปเนาะ ครับ นะคะ อาจารย์ไอติมอยู่กรุงเทพมาเป็นจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นคือวันนี้แบ่งปันเลขลาวแล้วนะถูกเลขลาวเลขอะไรก็คิดพอกันด้วยเนาะ เลขธูปคือได้360นะคะเลขธูปได้360นะคะ โอเคตามนี้เลยนะคะทุกคนฟัน9นะคะใครยังไม่ได้คลิกเอ่ย สำเนียงคุ้นๆเหมือนคนแก่งทุ่งบ้านพี่เลยนะคะ แก่งทุ่งคือตรงไหนเอ่ย <laughs> ที่ไหนคะแก่งทุ่งนะคะ อยู่อันนี้นะ เป็นคนกรุงเทพไปอยู่กรุงเทพมาเป็นจำนวนมากแล้วนะโอเคเราจะนึกถึงแบบภาษาเลยภาษาลาวเวาบอได้ นะคะ นี่นะคะ ตัวที่ชอบมากที่สุดคือ195กับ194แต่ตัวที่รักมากที่สุดคือ195วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ส่วนใครอยากจะได้เลขรัฐบาลไทยเลื่อนดูไลฟ์สดก่อนหน้านี้ที่ขึ้นโพสต์แคปชั่นว่า เลขรัฐบาลไทย นะคะก็เอามาให้นะคะแบ่งปันกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะจะไม่มีการจุดธูปอีกแล้วแต่เดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกรอบหนึ่งว่าเลขธูปแต่ละที่เนี่ยจุดได้ที่ไหนยังไงบ้าง นะคะขอให้ทุกคนโชคดี 1,100 คนดูแม้ทุกคนได้เลขได้เลขได้อะไรกันแล้วก็หนีหายกันไปหมดนะคะบางคนก็มาเอาแต่เลขอย่างเดียวเนาะขอบใจพี่น้องลาวเนาะขอบใจพี่น้องลาวที่ส่งเลขฮูปมาให้เลขสั่งล็อกลาวพัฒนาอันมื้อนี้มาให้เนาะ ขอบใจ ขอบใจเลย นะคะเอาส่งเลขลาวพัฒนาวันนี้มื้อนี้มาให้91 94 95เนาะ นี่เนาะโอเค ตามนั้นนะ ใครได้เลขแล้วคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชม และขอบคุณสำหรับการติดตามติดดาวเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคา ขอให้ทุกคนโชคดี ทางเลขรัฐบาลไทย ทางเลขลาวพัฒนา เลขฮานอยมีทุกวัน ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวันนะคะ เพราะถ้าเล่นทุกวันมันเสียทุกวัน <laughs> นะคะ มันอาจจะแบบว่าไม่ใช่ดวงของเรา บางวันเข้าบางวันหลุดเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าเลขหลุดอย่าป้อยกันนะคะ ถ้าเลขหลุดอย่าป้อยกันนะ ถ้าเลขเข้า อย่าลืมกันให้คิดพ้อกันไว้นะคะ แล้วโอนเงินมาให้กันใช้ด้วยล่ำลาไปแล้วในช่วงเวลานี้สวัสดีค่ะ
หนูกินไก่ทอดแล้วเหรอสตรอเบอรี่ไม่กินเหรอ
ยังไม่ล้างมือ